สบายดีตอน 4 โมงพี่น้อง กำลังสิออกนา <laughs> สาวแสงเก็บร้านแล้วล่ะ <laughs> บังคับให้เพิ่นเฮ็ดส่งอันน้ำให้พี่น้องเอ้ย ผู้
ยังบ่มีลูกค้าไว้จะเก็บของลง
เนาะ แนวมัน กำลังต้มน้ำใหม่
ฝนตกเบิดมื้อ
ได้จักแก้วมื้อนี้
ได้จักแก้ว สองสามแก้วลงมาจาก
มันเนาะ ลูกค้าก็คือว่าแหละ
จนได้แดด ฝนมาอีกแล้ว
ฝน อันนี้ก็มืดครึ้มอ้วยมาอีกเนี่ย จังว่ามันสิฮอดนาอยู่บ่นี่ สะจกจวก
ยามฝนนี่ก็ต้องทำใจนิดนึงค่ะ
เอาส้มๆ เด้อของข่อยนะ ข่อยอยากตื่น
พอไปหาเห็ดหรอบ่
เต็มตู้เย็นแล้ว บ่มีบ่อนใส่ <laughs> หากใจเนี่ยก็ยังอยากไปอยู่นะ
ปวกออกอีกเด้อ จ่งไว้ในตู้นะ
ก็จังว่านั่นแล้ว จังน้อยเห็ดปวกออกนี่สิเฮ็ดแนวใด จังว่าตอนนี้นะไปเอาหน่อไม้ เพราะว่าหน่อไม้มันบ่ได้แช่ช่องฟรีซเด้อเฮ้ย มันแช่ช่องธรรมดา หน่อไม้นะ
ก็บ่เฮ็ดหน่อไม้ถุง
ก็เฮ็ดหน่อไม้ถุงนั่นแหละ แต่ว่าแช่ตู้เย็นไว้ มันจัง เวลาเฮาออกมากินนะ มันบ่ได้ส้มบ่ได้หยังเด้ อย่าคือหน่อไม้สดๆ นี่ บ่ เฮาได้อันใด
คือหน่อไม้ต้มนี่
เออ มันสิคือกันกับหน่อไม้สดที่เฮาอันกอออกมาแต่กอแล้วเฮามาต้มนะเฮ้ย มันบ่ส้มบ่เปรี้ยวบ่มีกลิ่นหยังเลย หากเฮ็ดคือหน่อไม้ดอง หากแต่ว่าเอาเข้าตู้เย็นไว้ มันสิบ่แดงบ่หยังบ่ส้ม บ่คือหน่อไม้ดองนะ ว่าง่ายๆ ก็เลยว่าไปหาหน่อไม้นี่แหละ มื้อเช้านี่ก็ได้สามถุงบ่ กะบ้องมันกะต้มไว้ผัด
อ๋อ หน่อไม้สังไพรน่ะมันจังอ่อน
ไม่มี
ในใสเธอ
แซ่บแซ่บ
ในใสเธอ มีแต่ของเขา เฮ้ย มันลมมาอีกแล้วเฮ้ย
เออ มันมืดมาอีกแล้ว
มันจังว่าแล้วมันสิฮอดนาอยู่บ่เนี่ย เธอก็ไวๆ
อย่าเพิ่ง
แม่ค้าคารกคารนอีกแล้ว
มืดซื่อๆ เลยอยากลงบ่ได้
เอะอะแม่นตกแล้วนะพี่น้อง ฮอดวันที่ 18 บ่
ฮะ
เขาว่าฮอดวันที่ 18 เดือนนี้ทั้งเดือนน่ะ อุกอ่างเลยเนาะ เห็ดปวกบ่ออกดอก มันบ่แดดนี่นะ
มันแดดมันออกอะไรเด็ด
ถ้ามันแดดจักสองสามมื้อนี่มันออก
มันเบิดเลยนี่ เขาดอกก็เลยมันนั่นน่ะ
หากเขาก็ได้อยู่ได้ มื้อก่อนน่ะก็เข้าไปหาน่ะกะ มันลักออกหั่นเด้ ได้บาน หากได้บ่หลาย ข้อยก็ลักได้อยู่หกดอก ฮูเดียวนั่น เอ้า หกดอกข้อยก็ได้เก็บเด้
อ โอ้ ข้อยบ่ได้เก็บสี่ดอกว่ามื้อนั้นเด้
แต่ว่าเห็ดน่ะยังออกอยู่เด้อเฮ้ย ยังได้อยู่พวกเห็ด
เฮาว่ามันก็ออกเรื่อยๆเนาะ
เห็ด เออ มันยังออกอยู่
เห็ดข่า
บ่โสดนี่เป็นยามมันเด้เนาะ
เห็ดข่า เห็ดอันนี้นะ เห็ดข่ากับเห็ดหยังวะ เห็ดถ่านน่ะ ไผเก็บก็ยังจุ่มอยู่
มันบ่แซ่บ
เอ้า แซ่บบ่แซ่บกะ
มันหืน
มัน อุ้ย มันบ่หืนนะ เห็ดข่าน่ะบ่หืนนะ
แล้วข้อยว่าขม
เฮาบ่ขมบ่หืน ไปพี่น้อง ให้สาวแสงเพิ่นส่งอันนี้แล้ว เฮาจั่งสิออกไปส่องเบิ่งนา เนื่องจากว่าอาทิตย์หนึ่งแล้วเฮาบ่ได้ออกส่องเบิ่ง ทางก็เปื้อนแฮง กับเพิ่นผู้นี้ก็ว่าแนวใดก็สิไปมื้อนี้นั่น
เอ้า จ้า มานี่ 4-5 มื้อแล้ว มีดอกจักมื้อ
ยังมาเว้าเป็นทิศ <laughs> ทิศหนึ่งแล้วเจ้าบ่ได้ออกนานี่
มันออกมาเขาเลย
ก็จั่งว่านี่แหละ สิออกไปส่องเบิ่งอยู่ มันสิออกหรือมันสิ
กำลังจะกลม
บัดของหมู่แถวนี้มันอันนั้น
เอาหามันเข้างานเฮ้ย
อันนี้เขาเดี๋ยว
โอ้ย อย่าเกี่ยวไว้เถอะ
เนาะ
คนทำ
บ่ได้อยากเกี่ยวไว้ ไป เดี๋ยวออกไปส่องเบิ่งข้าวนำกันพี่น้องเอ้ย ให้สาวแสงเพิ่นส่งซะก่อน ผู้ลมมาแล้วได้แสง
มาเลย
จักสิฮอดนาหรือบ่นี่นะ เอ้า
เฮือนน่ะมันกบขนาดนั้นเลย
เบิ่งพี่น้อง ให้เบิ่งข้าวก่อน โอ้ย มันคือสิได้อยู่ติเนาะพี่น้อง ในยอดมันบ่ได้เป็น นี่ทุกคน ได้ให้เด้อลูกเด้อ ได้ให้เด้อ <laughs> ฮะ ไฮ่นี้ โอ้ย มืดแล้วกะ เป็นหวัดแล้ว เป็นจั่งใดไฮ่นี่
บ่ ว่าน ฝุ่นว่านจนว่า
บ่รอดพี่น้อง ไฮ่นี่บ่รอด จักสิได้ส่ำใดเด้ เพิ่นความหวังเพิ่นว่านาไฮ่นี่บ่ได้บ่จักสี่สอบเพิ่นว่า สุดท้าย ข้าวบ่ได้พี่น้อง ตาย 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 ตายเบิด เบิดไฮ่ตัวนี้ มันตายหญ้อ ของเขาแฮงผู้ ก้อยของเขาเจ้านะ ของเฮายังว่ามีเขียวแน่ ตัวลุ่มเด้ซะเฮ้ย ฮะ
เบิ่งปลา
ปลาหยัง
ปลาเข่ง ปลาคอ ปลาเข่ง ปลาอันนี้นี่เบิ่งนี่นะ
อี ไปเบิ่งนำนะผู้ เป็นเบิดพี่น้องเอ้ย เป็นนำหยังวะ คันมันเขียวส่ำนี้มันก็ได้อยู่ส่ำนี้
แต่ไฮ่มันเบิด
โอ้ ของอ้าย
ของเราก็เป็น
เป็นคือกันเบิด ท่ง
เห็นแล้วก็บ่มีกำลังจูเฮ็ดแล้วหน้าบ่เป็นแบบนี้นะ
เป็นแล้วเฒ่า เป็นแล้วเฒ่า นานแล้วไม่ได้เลาะ ก็ นี่พี่น้อง ผู้มืดฝนมาอีกแล้ว
เจือนลงหลายเด้
เจือนกับมันนั่นก็จังอันนั้นเอา ขุดมาแถม นาไฮ่นี่นะสิได้อยู่พี่น้อง ข้าว คิดว่านะ เพราะว่าต้นมันยังงามอยู่ ใบมันยังเขียวอยู่เนาะ แต่ว่าตัวเทิงนี่สิบ่รอดปานใด ไปเลาะเบิ่งเฒ่า <coughs> มันก็เขียวอยู่ได๋เฮ้ย เนี่ย เพราะทางน้ำหลายมันก็เขียวอยู่ได๋
เพราะว่าน้ำมันหลายโพด เนาะ
อีหยัง
นี่
เนี่ย ทางพุ้น ทางพุ้นน้ำบ่ได้หลาย
มันน้ำ
มันบ่เกี่ยวดอก มันอยากเป็น นั่นเด้สาของเขาน่ะ น้ำหลายบ่ล่ะ จนก้อยเลย <laughs> คือกันนี่ก็ได้ ฮะ โอ้ย พี่น้องเอ้ย <sighs> เกิดแต่กับฉัน ผู้เบิ่งแน่ <laughs> เมื่อยเลยพี่น้อง เฮ็ดแบบนี้เมื่อยเด้ แต่ว่าของเฮาก็ยังโอเคอยู่เด้ ก็คืออยู่ ก็คือสิได้อยู่ดอก ปลอบใจตัวเอง ปลอบใจตัวเองเข้าไว้ โอ้ย หมาผู้ใดมาขวัดอันนี้ เลาะเบิ่งน้ำนาเลยเด้อเฮ้ยเด้อ ตัวนี้มันก็เขียวอยู่พี่น้อง <coughs> เดี๋ยวให้เบิ่งต้นมัน ดีนะ ได้อยู่ดอกเนาะพี่น้อง ใบมันหลายหลาย ยังบ่มานอยู่พี่น้องมื้อนี้นะ ยังกลมน้อยๆอยู่ ได้อยู่ดอก ได้ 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 นาไฮ่น้อยนี่ <laughs> ไฮ่นี้เป็นไฮ่ลุ่ม ขยับขึ้นไปเทิง เป่งน้ำออกนำพี่น้อง เขาเจ้าว่าน้ำมันหลาย เขาเจ้าว่า เป่งน้ำออก หากมันกะคืออยู่นี่เนาะเฮ้ยเนาะ จะมีบ่อนงามบ่อนขี้ร้ายนะพี่น้อง สมข้าวนาหว่านนั่นแหละ <laughs> มีบ่อนสูงบ่อนต่ำ ไปพี่น้อง เออ มันกำลังอยากกลม นั่น สิบ่ว่าข้อยใจออกแล้วพี่น้อง เบิ่งนะ ความหวัง ความหวังอยู่ในข้าว บาดมาเห็นละ <laughs> แต่ว่าต้นมันใหญ่ มันอันนี้อยู่เฮ้ย มันกะสิบ่เป็นหยังดอกเนาะเฮ้ย ต้นมันใหญ่ มันอันนี้อยู่ ต้นมันเขียวอยู่
แต่มันใบหล้าอยู่ แต่ว่ามันอันนั้น
ยอดยังงามอยู่ ก็คือสิได้อยู่ดอกเนาะพี่น้องเนาะ ทางนี้ก็ เอ้า ก็เขียวก็ยัง แต่ว่า ฮะ เจ้าสิไปเข้าห้องน้ำบ่ สิขึ้นไปเบิ่งพันธุ์เทิงพี่น้อง พันธุ์เทิงนี่งามงาม อันนี้พันธุ์ลุ่ม พันธุ์ข้างลุ่ม อันนี้ ข้อดีของการใส่ฝุ่นขี้งัว มันก็ทำให้ข้าวเรามันสูง แล้วมันก็บ่ค่อยเป็นเพลี้ย เป็นอัน เขาเรียกหยังเกาะ เฮ็ดให้เพลี้ยเข้า แต่ก็ได้ข้าวหั้นนะพี่น้อง เนี่ยอย่างเซี้ย มันสูง มันงาม มันเขียว จะพองออก มันกะเฮ็ดให้ข้าวเฮาได้เนาะพี่น้องเนาะ เพราะฉะนั้นแล้ว อยากได้อีกอยู่ ฝุ่นนะ ซื้อฝุ่นลงนาพี่น้อง 2 ปีแล้วบ่เอื้อเอาลงนานี่ มันกะเฮ็ดให้ข้าวงามเด้พี่น้อง หากมันก็โอเคอยู่นะเธอ เนาะ มาเลาะเบิ่ง เออ หม่องได้ฝุ่นน่ะบ่เป็น มันงาม ພຸ້ນ ໄຮ່ໂຕນີ້ ງາມບໍ່? ສ່ວນເບິ່ງນີ້ຄືບໍ່ງາມຊະ. ບ່ອນໃດໃສ່ຂີ້ງົວຫຼາຍນະງາມ. ນີ້ ຄືນາໄຮ່ນີ້ແຮງງາມນີ້ ນາໄຮ່ນີ້ ສີ່ສອບ. ອຸ້ຍ ນາໂຕນີ້ເຮົາກໍໃຊ້ປີນີ້ເດີ້. ເພາະໃນນີ້ມັນເປັນໂພນ ມັນງາມຢູ່ແລ້ວ ມັນເປັນດິນຫົວໂພນ. ໄຮ່ນີ້ກໍງາມເສີຍ. ຄວາມຫວັງຢູ່ໃນເຂົ້ານີ້ແຫຼະພີ່ນ້ອງ. ໄດ້ໃຫ້ເດີ້ ໄດ້ໃຫ້ເດີ້ ໄດ້ເຂົ້າໃຫ້ເດີ້ເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ອອກໃຫ້ງາມໆນີ້ເດີ້. ໄປຫາຈອບຫຍັງນະ. ໄຮ່ນີ້ບ່າວເອື້ອມາຫຼົກຫຍ້າ ຫາກຍັງມີຫຍ້າຜັກປອດຢູ່ພີ່ນ້ອງ ຂຶ້ນຢູ່. ແຕ່ວ່າແຖວນີ້ ພັນເທິງນີ້ບໍ່ຕ້ອງຫ່ວງພີ່ນ້ອງ ພັນເທິງນີ້ຄືແບບງາມກວ່າໝູ່. ມັນແບບວ່າ ມັນບອກບໍ່ຖືກອະ ມັນເປັນນາໃໝ່ບໍ ຫຼືແນວໃດ ຫຼືວ່າມັນເປັນເລິງນ້ຳ ນ້ຳຈະຢູ່ຕະຫຼອດ ໄຮ່ນີ້ນະ ແຖວນີ້ ນີ້ເຫັນບໍ່ນີ້ ເນີ້ຍ ເຂດທາງນີ້ນະ ໂອ້ ມັນຊິເປັນຈຸ່ມພຸ່ມຈິມພິມຢູ່ນະ. ເຫັນວ່າຊ່ຳນີ້ນັ້ນ ລົງໄປຢືນໃນພຽງແອວພຸ້ນນະພີ່ນ້ອງ. ເບິ່ງ ຂ້ອຍຊິລົງເບິ່ງ ນີ້ພີ່ນ້ອງ. ໂອ້ ກໍສູງຢູ່ນະເທີ ເກືອບພຽງເອິກພີ່ນ້ອງ ເຂົ້ານະ. ທຸກຄົນວ່າມັນຊິໄດ້ສ່ຳໃດຢູ່ບໍ່ ຫຼືມັນຊິໄດ້ແຕ່ໃບ? ເນີ້ຍ ເກືອບພຽງເອິກຂ້ອຍພຸ້ນເດ້. ເບິ່ງ ແຫວກໃຫ້ເບິ່ງກ່ອນ ນີ້ນະ ເຂົ້າ ໂອ້ ໃບຫຼາຍດີ <laughs> ເກືອບພຽງເອິກໂຕນີ້. ດຽວຊິເບິ່ງຊຸມນີ້ດູ ນີ້ພີ່ນ້ອງ ມັນກຳລັງເລີ່ມມານ ກຳລັງຖອດ ກົກເຂົ້າ ໄດ້ອີກແລ້ວເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ມີແຕ່ວ່າໃຈອອກ ພຸ້ນ ຕົວໃຈອອກ. <laughs> ໄດ້ອີກດອກ ໄດ້ອີກດອກ. ເບິ່ງ ຊິລົງເບິ່ງນາໄຮ່ນີ້ ນາໄຮ່ນີ້ກະຊິເລິກເຕີບຢູ່ບໍ່ຈັກພີ່ນ້ອງ.
นาไฮ่นี้กะเพียงแอวพี่น้อง ตอนนี้อยู่ในระยะเพียงแอว เพียงแอว เพียงเอิก เออ ประมาณนั้น หม่องใดงามแฮงกะสิเพียงเอิก แต่สำหรับซุมนี้นี่ถือว่าเพียงแอว ประมาณเมตร ถึงเมตร เมตร 10 ประมาณนั้นพี่น้อง ข้าวในนาบ่าวเอื้อกะคือว่างามอยู่ <laughs> เนี่ย ให้เบิ่งใบใกล้ๆ ซุมนี้บ่เป็นหยังดอกพี่น้อง หายห่วงอยู่ดอกส่ำนี้ นี่ มีแต่เพียงแอว พันธุ์ทางเทิงนี่พี่น้อง งาม งามบะดี ทางเทิงนี่ ต้นยังเขียวชอุ่มงาม ไป เลาะขึ้นเทิง ทางนี้เป็นยังไง เป็นได๋เฮ้ยอยู่หนอง คืออยู่ดอกเนาะ นี่พี่น้อง ข่อยละ ข่อยอยากเฮ็ดอัน อยากเอาคันโตนี้ลง ให้มันยาวไปเลยกับหนองนี่ มันพอดีกระเทินนี่ เห็นบ่ มานี่ไปคันหนองนี่ ว่าให้รถเขาดัน เพราะว่า 1,000 พู้น แพงเกิน ก็เลยบ่ให้เขาดันซ่อย ป๊าด น้ำหนองคือหลายแท้เฮ้ย เจ้าสิเป่งออกบ่ ฮะ สิเป่งออกบ่ พี้แล้ว อย่ามันท่วมม่านมันบ่
มันท่วมแล้ว บ่แม่นมันท่วมแล้ว
<laughs> มาเป่งออกทางพี้ เด้นี่ เป่งให้มันไหลลงนาให้นะ เออ
คือเก่า
คือเก่าแนวใด ก่นคันหนองอีพ่อแล้วนะฮะ ตอนนี้ ขุดคันหนองเฒ่าพ่อแล้ว
ทางนี้ติสิมา
ทางใด บ้า ถ้าแม่นข่อยได้เงินน่ะ ข่อยให้เขาดันลงมาแล้วนี่นะ ให้มันยาวเลย
ต้องมีสักวัน ต้องมี
ของเนี่ยมัน อันนี้มันเป็นไฮ่สนน้อยๆนึงพี่น้องนะ ยาวกันกับหนองเลย ที่จริงมันก็เป็นไฮ่นาแหละ แต่ว่าเฒ่าพ่อเพิ่นขุดอยากได้หนอง แต่สำหรับข่อยน่ะอยากเฮ็ดไฮ่นาแหละตอนนี้นะ
เฮากะจ่งไว้โซนนั้น คันสิเฮ็ด
จ่งหนองนะ ຈົ່ງຟັງເບິ່ງເງິນຄຳນັ້ນແຫຼະ ເຮືອນກໍຢາກເຮັດ ນາກໍຢາກເບີກ.
ເບີກກໍມີໄດ້ມີດີ ບໍ່ມີແລ້ວທຶນ <laughs> ເບິ່ງແນ່.
เอ้ย มันค่อยๆ ไป
ระยะยาว
ทำนา ค่อยๆ ไป ค่อยเป็นค่อยไปนะพี่น้อง ไปให้เพิ่นเป่งซะก่อน จะสิเลาะไปเบิ่งหม่องข้อยดำนะ ข้อยสิย่างไปเบิ่งหม่องข้อยดำพี่น้อง
โอ้ย เจ้าเขาได้จอบแต่นั่นนี่แหละ
<laughs> เอ้า หม่องมันงาม หม่องดำนี่มันงามแท้งามว่า ไปเจาะเบิ่งหมากอึน้อยเด้อเฮ้ย เทื่อว่ามันมี พอได้ใส่แกงหน่อไม้
แกงเนาะ
โอ้ มันท่วมอีหลีเด้อเฮ้ย เบิ่งเด้อพู้น
เฮาก็ไม่ต้องสังเกตเบิ่ง บาดมันอ่อนอะ รีบโห
เพียงเอิก คือกันกับนะอันนั้น นี่ทุกคน
แคปรูป โอเค
ไก่หรือไก่
อีหยัง
ไก่หรือไก่
อีหยังไก่
เจ้าแคปไปก่อน เจ้าเปิดเลนส์วายหรือเปิดเลนส์หยัง
เบิ่ง ข้อยสิเอาไกลๆ เออ เออ มากินแต่กูนี่แหละมดนี่
อยากได้นั่นนี่เด้ หากโตดำมันคือต่างบ่เฮ้ย
ต่างแนวใด
ออกก่อนเลย
เอ้า หว่านก่อนหมู่ข้าวอันนี้น่ะ ข้าวเอื้อยเน่าน่ะ
นี่น่ะ ซ้ำเป็นในเฮือน
กะดำพร้อมเดียว หว่านพร้อมกันบ่แม่นบ่
ออกก่อนแล้วเนี่ย ตัวนี้มันมาใหญ่แล้ว
ส่ำกันกับตัวอยู่เฮือนแล้ว
น้ำมันเหยียบ
ทางนั้นน้ำเหยียบทุกคน นั้นบ่ได้ ผู้ฝนน่ะตกไปทางนั้น
ไหนมาดูหมากอึสิ
โอ้ย เขามาเลาะมาเลียบเบิดแล้ว
เขาเอางัวมาผูกพุ้นแล้ว เอางัวมาผูกใส่พุ้นแล้ว
ประโยชน์เนาะ กอไผ่
โอ้ คันแม่นหว่านข้าวใส่น่ะเป็นข้าวไฮ่เด้
ใส่ ปิดเอา
คิดบ่ถึง
ลงเลาะให้อยู่ดำมา โอ้ มันเจินบ่แล้วเนาะนี่ ไปปิดได้ไหม
เบิ่งก่อน
เหลือหมากเดียวก็เน่าซ้ำทุกคนเอ้ย บ่ได้ บ่ได้ ได้เคิ่งนึงบ่จัก
เคิ่งนึง มาไว้ใส่แกงหน่อไม้
มาไว้ใส่แกงหน่อไม้
ฮะ
โอ้ย โฟกัสเท่านี้ก็กล้องเอ้ย
โอ้ย นี่บ่ได้ นี่หมากนี่กะ เขาออกมาช้าเกินไปนะเธอ หรือว่ามันสุก
มันสุกว่าซั่น
นี่ นี่เฮ้ย หมากนี้รอด หมากนี้รอด นี่เธอ นี่ นี่
ปิดเอาโลด
หมากนี้รอด
ใส่แกงหน่อไม้
เอามาเบิ่งดู ตอนไหนสิทุบเบิ่ง เหลือขี้ลัก
เหลือขี้ลักสองหมาก เขาจ่งไว้ให้ผู้เจ้ามันดอกนะ
เขาจ่งไว้แต่หมากน้อยมันดอกว่า นี่หมากนี่เขาก็บ่ได้ปิด
อู้ เผาอะนะ
โอ้ มันเน่า มันเน่า นี่เฮาน่ะมันเน่า มันไม่ได้สวยเลยนะเธอ เพิ่นบ่
บ่แล้ว มาฟักเฮาก็บ่ได้เลย
ไป
เอาละจ้าทุกคนเอ้ย คลิปนี้ก็ยาวแล้ว บ่าวน้ำบ่าวเอื้อก็สิได้ขอเก็บภาพบรรยากาศไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อ เจอกันคลิปหน้า ไปละจ้า สบายดี แคปรูป ไปละจ้า